สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่แกงกะทิกุ้งสตอหน่อไม้หวาน
แกงกะทิกุ้งสะตอหน่อไม้หวาน
อุ้ยตาหวาน <laughs> อร่อย อันดับแรกเรามาล้างกุ้งให้สะอาด ก่อนจะนำไปปอกเปลือกผ่าหลังแล้วก็ดึงเส้นดำออก แล้วกุ้งวันนี้ผมซื้อมากิโลละร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ส่วนเบลก็มาตำเครื่องแกงใต้ค่ะ มีดีปรีแห้ง ดีปรีสด หัวหอม หัวเทียม อย่าลืมนะคะ หัวหอมหัวเทียมก่อนเอามาตำต้องทุบก่อนค่ะ กันกระโดดหนีออกจากครกค่ะ
Okay.
แล้วก็ต่อด้วยขี้มิ้น ไคร้หรือตะไคร้ พริกไทยดำ แล้วก็ทิ่มหรือตำให้ละเอียดค่ะ ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิเบลโป๊ะกาย
ส่วนหน่อไม้หวานเนี่ยผมใส่สองหัวเลยนะครับ ซื้อมาหัวละห้าสิบห้าบาทสองหัวเนี่ยร้อยสิบบาท เราก็สับ แล้วก็ขวาน ก่อนจะนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับลูกตอเนี่ยผมซื้อมามัดละหนึ่งร้อยนะครับแล้วเราก็แกะเอาแต่เม็ดข้างใน วิธีแกะแกะอย่างนี้นะครับ เนี่ยผ่าสองซี่ก่อนอย่างนี้นะครับ ผ่าอย่างนี้ เนื้อสวยมากเลยพี่น้องดูนี่ <laughs> แน่นมากเลยอะผ่าเสร็จแล้วก็แกะเอาแต่เนื้ออย่างนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ปอกเสร็จแล้วก็แช่น้ำให้เม็ดขยาย แล้วก็ลดกลิ่นลงด้วย
แล้วมาต่อด้วยเบลล้างผักสด อ้าว พ่อ ผักมีแค่นี้เหรอคะ
อ๋อใช่พอดีตังค์ไม่พอ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเบลไปเก็บยอดมันปูที่ต้นให้ก็ได้ค่ะ ผักที่พ่อซื้อมาวันนี้มีสามอย่างเอง มีต้นหอมมัดสิบบาท ใบบัวบกมัดห้าบาท แล้วก็ถั่วฝักยาว พ่อบอกมัดละยี่สิบบาทเลยนะคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วก็ไปเก็บยอดมันปูที่ต้นให้พ่อค่ะ
เมื่อเตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็ลงมือแกง ก่อไฟ ตั้งกระทะใส่กะทิ แล้วก็รอให้กะทิแตกมัน
Okay.
ปิดฝามีไว้ก่อนนะครับ กะทิแตกมันแล้วก็ใส่เครื่องแกง ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆดีค่อยๆค่อยๆนี่ แล้วก็คนให้ทั่ว คนทั่วแล้วก็ใส่หน่อไม้หวาน <laughs> ค่อยๆค่อยๆต้องค่อยๆตลอดอ่ะพี่น้องผมอ่ะผมพูดติดปากแล้วล่ะค่อยๆนี้ <laughs> แล้วก็กดให้จมน้ำแกง แล้วก็ปิดฝามีไว้ต้มให้หน่อไม้สุก หน่อไม้สุกแล้วก็ปรุงใส่เกลือใส่น้ำตาล แล้วก็คน แล้วก็ชิม อืออร่อยอร่อยแล้วก็ใส่กุ้ง <laughs> ค่อยๆค่อยๆใส่กุ้งแล้วก็ใส่ลูกตอค่อยๆค่อยๆนี่ ครับนี่ แล้วกดให้จมน้ำแกง แล้วก็ปิดฝามีไว้ให้เดือดครั้งเดียว เมื่อเดือดครั้งเดียวแล้วก็ใส่ใบมะกรูด คนให้ทั่ว <laughs> น่ากินมากเลยพี่น้องดูทีเนี่ย นี่ครับ แล้วก็ยกไปรับประทานได้เลย เสร็จแล้วแกงทีกุ้งลูกตอหน่อไม้หวาน ถึงเวลากินครับพี่น้องอันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็ เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี
นี่ผักสดมาแล้วค่ะพ่อเบลเห็นผักกาดในตู้เย็นมีเบลชอบกินเบลเลยใส่มาด้วย
โอ้ดีจังเลยลูก
ค่ะ พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ดีมากลูก
ค่ะ
แกงเราตักแบ่งเลยนะลูกนะจะได้กินสะดวก
ค่ะ <laughs> กุ้งเยอะๆนะพ่อ
นี่ นี่เยอะๆไปกุ้ง
ค่ะ
นี่
<chuckles> พอใจดีจัง <chuckles>
ของน้องเมียลูก
ขอบคุณค่ะ
นี่ของพ่อ พ่อก็กุ้งเยอะๆ น้ำแกง
ค่ะ
เพื่อนบ้านเขากำลังก่อสร้างครับพี่น้องขอโทษด้วยนะครับผม <laughs> นี่ ยังไม่หยุด
อือหือ <chuckles>
<laughs> ตักราดข้าวเลยดีกว่า
ค่ะ
นี่ เยอะ <laughs> จ้องอะไรลูก <laughs> เนี่ยกินอย่างนี้ก่อนเลยก่อนจะซาวเนี่ยก่อนจะคลุกกินนี่เลย อือลูกตอแบบกรึบๆกำลังอร่อยเลยลูก
ค่ะ
ไม่เปื่อยอ่ะลูกตอแบบกำลังอร่อยเลยพี่น้องอืม อืมอร่อย <laughs> อร่อยจริงๆพี่น้อง
อืม โอ้โห <chuckles>
หน่อไม้ก็อร่อยมากลูก
ค่ะ
จริงๆ สุดยอดมากเลยอ่ะ
กุ้งด้วยค่ะกุ้งด้วยนี่ราดน้ำหน่อยค่ะ อืม อืม อืมคลุกก่อนนะคะ อืม หน่อไม้ล้วนๆเลยค่ะ <chuckles> อืมอร่อยเลยค่ะพ่อ <laughs> โป๊ะกาย
โบกาย
ใช่เลย
ใช่เลย
จริงๆไม่โกหกค่ะ
<laughs> จริงๆไม่โกหกค่ะ กุ้งล้วนๆ
<laughs> อืม อืมอืม อืม
แต่กินอร่อยมากเลยอ่ะพี่น้องจริงๆนะผมไม่โกหกนะผมบอกตรงๆเลย เดี๋ยว เก็บเก็บหางกุ้งก่อน อืม อืม สุดยอด
อืมกุ้งค่ะ <chuckles> อืมสะตอด้วยค่ะ
<laughs> ต้องรีบกินนะเนี่ยพี่น้อง <laughs> มืดฝนมาอีกแล้ว มืดมากมากเลยฮะ
เพราะ
ครับ
พ่อจำที่เราทำต้มเค็มหน่อไม้หวานครั้งที่แล้วได้ไหม
อืมจำได้ลูก
ค่ะพอดีเบลเห็นคอมเมนต์อ่ะพ่อเขาบอกว่าถ้าเราใช้ไผ่ตรงนะจะอร่อยกว่าหน่อไม้หวานเยอะเลยอ่ะ
อืม กรุงเทพ กรุงเทพหายากนะสิครับไผ่ตรง
อืม
อีกอย่างหนึ่ง เพราะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าไผ่ตรงเราต้องต้มน้ำก่อนนะลูก
ทำไมอ่ะพ่อ
จะขม
อ๋อ
หน่อไม้หวานนี่ไม่ต้องต้มเลย
ค่ะ
เนี่ยครั้งนี้พอทำพ่อก็ไม่ได้ต้มนะ
อืม
อืม
นี่เบลยกถ้วยขึ้นมากินเลยค่ะ <laughs> กินกุ้งก่อนเลยค่ะอืม
<laughs> ระวังก้างนะลูกนี่
<laughs> หางค่ะพ่อไม่ใช่กลาง
หางหางหางกุ้งมันลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ๋ย อืม
อืม
น้ำเย็นครับผม อืม อ
อร่อย
ร่อยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลบบ้านป้าเนียงห่วงการต่อได้ลบสักที ถามแล้วถามลาวถามทุกวันถามนู่ถามนี่